แซมครับ
แซม
สวัสดีครับอู้วันนี้
กราบเรียนท่านประธาน
เอามีอะไรจะเสนอครับ
กูรีบกูรีบเลยครับ
เรามาอยู่อะไรในสภาอุ้ย
ชัดไหมครับ ชัดไหม
กรรมการมิม
มิมครับ
ฮะต้องพูดด้วยเหรอ
แข็งใจ
ครับมิม
มิม
หรือมิมร้อเหล็ก
มิมแปลว่าอะไรพึ่งเหรอ
เราอยู่ในสภาครับตอนนี้
มิมล้อเล็ก
อ่า
ชัดไหมครับไม่ดูได้ไหมครับ เอ๊ะทำไมว่าไม่ไม่ชัดมัวไหม
โอ้เบาะนิ่มมาก
ชัดโอเค
อู้ขอบคุณครับ นี่
อย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้แล้วอย่างนี้ต้องต้องจัด
เมื่อไรเมื่อไรท่านจะลาออกครับ
คุณให้ผมลาออกจากตำแหน่งอะไรเนาะผมมี
มากทายก
อ๋อธรรมกทายกนี่ผมก็เริ่มแล้ว เริ่มที่จะลาออกแล้วแหละมกทายก
ก็วันนี้นะครับเราจะมาเอ่อคุยเรื่อง เรื่องอะไรนะเสียบอล
เรื่องสร้างบ้านสร้างนี่แหละสร้างบ้านให้ให้คนยากไร้นี่แหละครับ
คนยากไร้เป็นเป็นเด็กเหรอ
ครับ เป็นครอบครัวเลยประมาณครอบครัวนี้มีอยู่ทั้งหมดสี่คน
ครอบครัวเลย สี่คน
มีแม่ลูกสองแล้วก็ยาย
อ๋อคนในบ้านนี้เลยเหรอครับ
ไม่ไม่ใช่ครับคน
ไม่ใช่ คนที่ไหน
คนภูมิลำเนาจริงเขาก็อยู่บ้านกวดนี่แหละแต่ว่าเขาไปเขาย้ายไปอยู่บุรีรัมย์แล้วบุรีรัมย์ก็หมดบ้านไม่มีอยู่ก็แบบตะลิตะตะลอนไปทั่วอย่างนี้นะ
อ๋อ ครับ ตลอนไปทั่วเลย
ครับ
แล้ววันนี้เราจะได้เจอเขาไหม
ได้เจอครับได้เจอ
ได้เจอเนาะ
ครับได้เจอ
อ๋อคือไม่มีที่ไม่มีอะไรเลย
เข้ามา มีที่นะเขามีอยู่แต่ว่าเหมือนแบบคล้ายๆว่าที่เขาไม่ได้เขาไม่ได้มาทำกินนานแล้วทีนี้เหมือนมีคนไปยึดเอางี้นะครับ
ครับ อ๋อ มีคนไปยึดเอาแล้ว
แต่ว่าทางปลัดแกแกได้ทำทำเรื่องไปขอกับกับกับกรมที่ดินแล้วว่า
ครับ
ไปแจ้งความไว้ว่าที่แปลงนี้เป็นของเจ้าของคนนี้นะแล้วทีนี้เราจะเราจะเข้าไปเหมือนที่คุยกันวันนี้เราจะเข้าไปทำเหมือนไปทำบ้านให้เขาอยู่ให้เขาเป็นเป็นหลักเป็นแหล่งในในที่ของเขา
อ๋อ ทำในที่ตรงนั้นเลย
ใช่ครับ
แล้วคุยกับคนที่เขาทำอยู่ทำกินอยู่ตรงนั้นได้ยัง
ก็คุยตอนนี้ที่คุยเบื้องต้นคุยกับเขาแล้วแล้วก็คุยกับที่ดินแล้วก็แจ้งความไว้ไว้เรียบร้อยแล้วแล้วเราน่าจะเข้าไปทำประโยชน์ได้เพราะว่ามันเป็นที่เหมือนคล้ายๆที่สงวนของของนิคมประมาณนี้ครับ
อ๋อ ครับ ครับผม
นั่นแหละ
อืม
แต่เบื้องต้นก็น่าจะคุยในในหารือกันเรื่องเรื่องการการทำบ้านให้เขาอยู่ก่อน
การทำบ้านนะครับวันนี้เราก็มาก็พาทุกคนมานี่ก็ช่วยกันปรึกษากันนะครับ
ครับครับ ยาก
ใครที่
เดี๋ยวพี่ถ้า
มีความคิดเห็นยังไงก็ช่วย กัน
แล้วบ้านเขาอยู่ตรงไหนครับ
อ่าบ้านทำ
แล้วจะไปทำทำอยู่ตรงไหน
ที่ที่เขาอยู่สายสายโทสี่แต่บ้านเขาเองเนี่ยตอนนี้เนี่ยเหมือนแบบ
อ๋อ
แต่ก่อนเขามีมีตาแล้วทีนี้ตาเขาเสียแล้วเหมือนแบบว่าที่ที่ที่เขาอยู่ปัจจุบันเนี่ยโดนธนาคารยึดไปแล้ว
อืม
แล้วมันก็ผุพังมากเลย
ครับ
มันเหมือนแบบไม่เราไม่ได้ซ่อมแซมสักทีนะมันก็ไปอยู่แบบ อยู่ไปพอประทังไปอย่างนี้นะครับ
อ๋อ
อืม
ก็เลย
บ้านอยู่สายโทสี่
ทางเทศบาลหรือทางผู้หลักผู้ใหญ่ได้เห็นเรา เราทุกคนเคยไปช่วยเหลือบ้านไฟไหม้ ช่วยบ้านยากไร้ บริจาคอิฐหินปูนทรายเขาก็เลยได้เชิญพวกเรามาในครั้งนี้ด้วยนะครับ มาพอจะช่วยอะไรกันได้บ้าง อันนี้ก็พาทุกคนมาครับ จะได้รับรู้กันด้วยทุกคน
หึ
ส่วน
แมนครับแมน
ท่านใครที่อยากจะร่วม
แมนเอิญเอิญผมมือเอิญมาเนี่ย
ช่วยเหลือช่วยบริจาคก็เดี๋ยวรอดูอีกทีแล้วกันเนาะนะครับ เดี๋ยวเรารอดูว่าสถานที่เป็นยังไงแบบไหนบ้าง
เราก็พร้อมจะช่วยเต็มที่นะครับ
มีอะไรจะขัดเอ่อมีอะไรจะคุยไหมครับ เชิญท่านอาจารย์ชายก่อนแล้วกันครับ
เอาจาน
ก็
กดไม้ด้วยครับ
ก็ตามกำลังนะ
มาใกล้ๆไมค์นะครับ มันไม่ค่อยได้ยินครับ
กดกดไม้นะครับ
อ้าว
อ๋อก็ก็
เอ้ยติดโน้นติด
ผมก็ช่วยตามกำลังนี่แหละครับ ตามกำลังที่ผมมี
อ๋อ ครับ
ก็ขอแค่นี้แหละครับผม
แค่นี้เหรอครับ
ครับ
โอเคครับ
อู้โลเหรอ
อะเอ็กเอ็กดัมซิ่ง
กดไม้ด้วย
เอา
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ
อื้อเฮ้ย ตกใจ กดไมค์ด้วยเหรออะเอ็ก
กดไม้ด้วย
เปิดดิเปิดดิ
เปิดไม้
เปิดไมค์เปิดไมค์
เออ
ได้สิ
เปิดไม้ด้วย
เปิดไมค์คุยเลย
ต้องเปิดไม้ด้วย
เอ็กเอาเอ็กมีความคิดว่ายังไงบ้างเอา
ก็
เอ็ก
อ่าก็ร่วมด้วยช่วยกันครับ
ร่วมด้วยช่วยกัน
ก็ ครับถ้าเขาขอร้องมาเราก็ช่วยเต็มที่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนายกเหรอครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี้เราก็เริ่มประชุมกันแล้ว
เสียงได้นะพี่
มีมีความเห็นยังไงแต่มีกลับเรียนท่านประธานที่เคารพ อะไรเนี่ย คุณมีข้อเสนอแนะอะไรไหมครับ
เสียงจะนิ่งครับครับ
สุดยอดเลยผมว่าจะยกมือประท้วงนะเมื่อกี้
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับผม
บ สวัสดีครับ โอ้เขาจะมาประชุมกันครับที่
ยังครับตอนนี้
เอ่อ
รอ
สร้างบ้านให้คนยากไร้ครับที่ไม่มีบ้านอยู่ครับเพราะ
นี้ได้กี่ครับ
เขาเขา
สวัสดี
เร่ร่อนนะครับ
สวัสดีครับ
จอเข้ามา
เขาเร่ร่อน
ไม่ได้รีบร้อน
ฮะเขาแบบไหนนะ
เพราะว่าเขาไม่บ้านไม่มีบ้านอยู่
เออ ก็ไปไปอยู่แบบไหนเขาอยู่แบบไหน
ก็อยู่แบบบ้านญาติบ้านอะไรหรือเปล่า อันนี้ก็
ใช่ไหม
ข้อความยังไม่แน่ชัดก็รอฟังเขาก่อน
วิ่ง
เออ ผมก็ยังไม่แน่ชัดเหมือนกัน
มองอย่าใส่แว่นแล้วก็ทำมามองอย่างนั้นนะ
ประชุมที่ไหนอ๋อเทศบาลเมืองเจริญเทศบาล
เราก็ช่วยได้ครับ ก็มาช่วยกันนะ
เท่าที่ช่วยใช่
เขาก็เรียกมาประชุม
เพราะเราเป็นเพราะ
ทีละน้อย
เรื่องพวกนี้เราเป็นสายบุญเลย
เออสายบุญอยู่แล้วใช่ไหม
เราเป็นสายบุญอยู่แล้วครับ
เออ
ไม่ทิ้งกันครับ ถ้าเขาขอความช่วยเหลือมาเราก็ช่วยเหลือเต็มที่ครับ
เออ อืม
ที่เราช่วยเหลือได้ครับ
เราก็ตามกำลังเนาะ
ใช่ตามกำลังของเราครับ ไม่ต้องแบบว่าเกินกำลังเราเลย
อืม
ความ
เราตามกำลัง
ถ้าเป็นกำลังเราเราจะเดือดร้อน
ใช่ครับ
มาไม่ครบครับเมื่อเช้าชน
แล้วก็ ตามกำลังของเรา
ดินด่วน
เนาะ
ครับใช่
เป็น
นี่ครับ
รถจม
เราก็ช่วยได้ครับ
รายละเอียดคือรถ
เราก็พอมีกำลังอยู่
เราเต็มที่ตามกำลังเจ้าของ
แต่ที่เมื่อเช้ามาแล้ว
อืม
มีเท่าไรก็ไม่แม่นมีร้อยหนึ่งช่วยร้อยหนึ่งไม่มีตังค์กินข้าวไม่ให้นะครับ
เออ เรามีร้อยหนึ่งเราก็ช่วยสักยี่สิบบาท
จากยี่สิบสามสิบ
เออ ไม่ต้องช่วยไปครึ่งหนึ่งอะไรอย่างงี้แล้วก็เหลือครึ่งหนึ่งมันไม่ได้เนาะ
ใช่ ใช่
อืมแฟนมันแท้
เราต้อง ตามกำลังเรา
ใช่
แต่ดินนี่จมไม่ได้เลยครับไปตรงไหนบอกด้วยนะครับ
นี่นะ
จะไปสนับสนุนอ๋อได้ เดี๋ยวนี้เรา
ก็
ประชุมกำลังประชุมอยู่ครับ
เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับว่าเราจะไปที่ไหนครับผม ก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ดีน้ำ
สวัสดี FC นะ
สว่างกันยาเข้ามา
เออ
ใครอ่ะ